นะคะที่บอกว่าไป ตลาดต้นไม้นนทบุรีมาที่ซอยวัดพระเงินนะคะ อันนี้คือ ต้นที่ได้มานะคะ สีมันก็จะออกแบบ อะไรสีพีชนิดๆแล้วก็กลีบนอกก็จะครีมๆนะคะ ยังบานไม่เต็มที่ อันนี้ ถ่ายตอนที่แดดลงพอดี อันนี้กลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นก็จะแบบ
น้องลูกคิดดู
เหมือนขิงข่าตะไคร้รวมกันเลย มันก็จะออกฉุนๆ กลิ่นเหมือนแม่ตอนเช้าเลยลูก
น้องลูกคิดดู
หอมเหรอไม่ฉุนค่ะ อันนี้ยังไม่บานนะคะ แต่ต้นนี้สมบูรณ์มาก ต้นนี้ได้มาในราคา 50 บาทนะคะ ต้นใหญ่สมบูรณ์มาก แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเลื้อย เขาบอกว่าเลื้อยนะคะ เดี๋ยวบังแสง อันนี้ก็หอม ก็หอม ก็ทรงก็จะแบบถ้วยนิดนึง ออกถ้วยๆ แต่ว่าดอกจะไม่ใหญ่มาก แค่บางดอกมั้ง ดอกนี้ก็ใหญ่อยู่นะ อันนี้บานแล้ว ก็ใหญ่อยู่ มันจะเป็นแบบ น่าจะเป็นดอกแบบพวงอะค่ะ ไม่รู้พันธุ์อะไร เนาะ แล้วก็ได้ต้นนี้มา ต้นนี้ก็ดีนะคะ อันนี้พวงแน่นอน กลิ่นก็จะฉุนๆ คล้ายๆกะเพรา
จริงด้วยแม่
กลิ่นกะเพรา
กินกะเพราจริงอ่ะ
แล้วก็ดอกสีเหลือง
ไหนดม
สีเหลืองนี่ 50 บาท ที่เอาเพราะว่าต้นใหญ่ อันนี้เยอะมากเลยที่ร้านป้าต้อยเยอะมาก อันเนี้ยก็50ใช่ป่าววะ อันนี้50 นะคะ
กะเพรา
อันนี้พอเมื่อวานนี้ได้ นี่เห็นไหมชีโรสมาด้วย ต้นนี้250 บาท คือจริงๆอะทรงเราไม่สวยหรอก แต่ว่าที่เอาอะเพราะว่าเราเห็นว่าเขามีอนาคตเห็นไหมคะนี่ เขามีตุ่มๆมาตรงนี้ต้องโฟกัสดีๆ ตรงนี้ นะคะ มันมีตุ่มๆมา2ตุ่ม ก็ง่องไม่โฟกัส ช่างมันเถอะเนาะ หอมนะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไรเหมือนกัน คนขายก็ไม่รู้ หอม แต่ดอกใหญ่ด้วยดู ใหญ่ๆ แล้วก็อันนี้ ทีโรส เมื่อวานได้ทีโรส2ต้น อันนี้ด้วย ทรงก็ไม่สวยหรอก แต่ละ เดี๋ยวเรามา เลี้ยงเอานะคะ ต้นนี้คือแบบพิเศษ พิเศษเพราะว่า กลิ่นเขาไม่เหมือนใครอะ กลิ่นเหมือนแป้งหอมอะ เหมือนแป้งน้ำหอมอะค่ะ ดอกก็ไม่ใหญ่ พอประมาณแบบดอกกลางๆ อันนี้น่าจะบานหลายวันแล้ว
ไม่อยาก
แล้วก็ได้ต้นไหนอีก อันนี้ สีแดง อันนี้กลิ่นไม่ค่อยมีนะคะ กลิ่นแบบกลิ่นน้อยมาก ต้นนี้สีแดง แดงแบบแดงมากเลยอะแดงจัด
จะไหล
แล้วก็ได้อะไร
แม่
กลิ่นเบาใช่ไหมคะ
เบามากเลยอ่ะ
แล้วก็อันนี้ที่ร้านเขาบอกเป็นคอเดส จูบิลี่ แต่โบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่า ก็ไม่เคยมีคอเดสเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคอเดสสีอะไร นะคะ ต้นใหญ่สมบูรณ์ต้นนี้70 บาทนะคะ
สวัสดี
คือเห็นเพราะว่ามีดอกติดมา กี่ดอกเอ่ย สาม น่าจะ3ดอกค่ะ น่าจะ3ดอก